สันกัมปนาวลาวันครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญขึ้นแท่นรับฟังคำกล่าวในงานและกล่าวเปิดกิจกรรมโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะบริการชุมชนครับโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญผู้ในการวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะครับท่านดรประกรณ์ขันจรได้กล่าวรายงานตามวัตถุประสงค์ต่อท่านประธานในพิธีโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ตรงกลางเลยก็ได้พ่อ
กราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่านอดีตวุฒิสมาชิกจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านดรรัตนพรสมบูรณ์ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านท่านผู้นำชุมชนนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลโนนธาตุของเรานะครับก็วันนี้นะครับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะนะครับกับผมนายประกรณ์ขันช้อนนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะรวมถึงนะครับคณะครูนะครับสี่สิบกว่าชีวิตแล้วก็นักเรียนนักศึกษานะครับเกือบร้อยชีวิตในวันนี้นะครับได้เป็นตัวแทนของนักเรียนนักศึกษานะครับของวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะนะครับมาให้บริการชุมชนนะครับสืบเนื่องจากนะครับทางทางวิทยาลัยเองนะครับมองเห็นนะครับว่าประสบการณ์ตรงนี้นะครับเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่านะครับเนื่องจากว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้มาประสิทธิ์ประสาทวิชาในด้านช่างอุตสาหกรรมนะครับพาณิชยการเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางวิทยาลัยได้สอนนั้นก็คือสอนทางทฤษฎีและปฏิบัตินะครับตามห้องแลบต่างๆแต่ชีวิตจริงของนักเรียนนักศึกษาลูกๆนั้นต้องได้ มาใช้ชีวิตจริงนะครับแล้วก็ได้มาเจอ วัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าต้องมาตรวจซ่อมจริงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้อีกหนึ่งแหล่งนะครับที่ทางวิทยาลัยมองว่ามีความสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้จึงนำนักเรียนนักศึกษามาตัวที่สองครับเนื่องจากว่าความร่วมมือระหว่างสถานกับสถานศึกษากับชุมชน เป็นสิ่งที่ต้องดำรงร่วมกันไว้นะครับที่สำคัญลูกหลานของเราที่อยู่ในเขตตำบลโนนธาตุเนี่ยนะครับก็มีหลายคนที่ไปเรียนกับที่ทางวิทยาลัยเพราะนั้นก็เป็นการมาประสานประโยชน์ความร่วมมือแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงที่เสร็จจากฤดูการทำนาในช่วงต้นนั่นก็คือในช่วงของการทำไร่ไถนานะครับก่อนที่ถึงฤดูช่วงเก็บเกี่ยวเพราะนั้นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการเกษตรซึ่งหนึ่งในนั้นคือทางวิทยาลัยก็เปิดสอนทางด้านนี้อยู่ด้วยนะครับอาจจะมีการชำรุดเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการตรวจเช็คซ่อมนะครับไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ก็นอกจากที่จะมาตรวจในบริการในพื้นที่ของ ทางอบตตรงนี้แล้วนะครับตามหมู่บ้านก็จะมีหน่วยปฏิบัติการนะครับเคลื่อนที่นะครับเป็นนักเรียนนะครับในแผนกไฟฟ้าที่จะเดินออกไปตรวจไฟฟ้าให้แต่ละบ้านแต่ละหลังนะครับว่าสายไฟชำรุดเสียหายหลอดไฟตรงไหนติดไม่ติดหรือเกิดปัญหาตรงไหนนะวันนี้ก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่นะออกไปบริการถึงถึงที่บ้านนะครับจากนักเรียนแผนกไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทางวันนี้จึง ขอกราบมาเรียนเรียนมายังท่านผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับตั้งแต่วันที่ทางหน่วยงานได้มาประสานติดต่อว่าขอความร่วมมือขอใช้พื้นที่ท่านนายกแล้วก็ทีมงานเนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับในเขตตำบลโนนธาตุของเราทุกๆหมู่บ้านนะครับที่วันนี้มาร่วมในกิจกรรมนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ครับครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับกับผมในนามของประธานจัดกิจกรรมนะครับได้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทแล้วก็กล่าวเปิดนะครับโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะบริการชุมชนนะครับณองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุณบัดนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่าน ดรรัตนพรสมบูรณ์ ผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะ และอดีตสมาชิกสภาวุฒิสภาจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้อำนวยการประกรณ์ ขันช้อน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะ ท่านอาจารย์ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุทั้งสองท่านเลขานุการนายกท่านผู้นำหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้าน ท่านปลัดและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุและน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษา และท่านผู้ปกครอง พี่น้อง ทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านของตำบลโนนธาตุที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธี ครับ เปิดการ ครับ ศูนย์ซ่อมสร้างของเทคโนโลยีอมตะในวันนี้จากการกล่าวรายงานทราบว่า วิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น ได้มีการกิจกรรมวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะ บริการชุมชน ประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทราบว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และปีนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีของพี่น้องชาวตำบลโนนธาตุ ที่ทางวิทยาลัย เล็งเห็นความสำคัญและเลือกใช้พื้นที่ของตำบลโนนธาตุในการออกให้บริการตรวจสภาพการใช้งาน ซ่อมบำรุงยานพาหนะ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ให้กับพ่อแม่พี่น้องซึ่งจะเป็นการช่วยลดอุบัติเหตุอันเนื่องมาจากสภาพไม่พร้อมของ ยานพาหนะและลดค่าใช้จ่าย ในการบำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ตลอดจนเพื่อให้นักเรียน นักศึกษาได้ มีประสบการณ์ประสบการณ์จริงในการปฏิบัติงาน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว เป็นโครงการบูรณาการร่วมกันระหว่าง วิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะกับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ วันนี้ กระผมหวังว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนชาวตำบลโนนธาตุจะได้รับความรู้และการใช้การให้บริการจากทางวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะอย่างทั่วถึง ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารและคณะครูอาจารย์ตลอดจนลูกๆนักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านที่ ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน ในการออกมาช่วยเหลือและพัฒนาสังคม และกระผมเองหวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมกิจกรรมดีๆดังกล่าวนี้ จะเกิดขึ้นทุกๆปีและตลอดไป ขออำนวยอวยพรให้ผู้บริหาร คณะครูนักเรียนนักศึกษา ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดไป ครับกระผมขอเปิดโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะบริการชุมชนณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอกราบขอบคุณท่านประธานครับโอกาสนี้ครับเป็นนิมิตหมายดีขออนุญาตเชิญกับเรียนเชิญท่านดรรัตนาพรสมบูรณ์ครับท่านผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีอมตะและท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับจังหวัดขอนแก่นพวกเราได้พบปะกับพี่น้องประชาชนโอกาสนี้ขอ ครับ